เรื่องพระมหากัสสปเถระ พระมหากัสสปเถระผู้เป็นหนึ่งในพระอัครสาวกองค์สำคัญ ท่านก็ได้ทำบุญญาธิการไว้ในพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆ โดยสั่งสมบุญญสมภาร อันเป็นอุปนิสัยแห่งวิวัตตะไว้ในภพนั้นๆ ในชาติสุดท้ายท่านเป็นบุตรของกบิลพราหมณ์แห่งกัสสปะโคตร ณ บ้านมหาติตถะแคว้นมคธ มีนามเดิมว่า ปิปผลิมาณพ เมื่อเจริญวัยได้แต่งงานกับนางภัททกาปิลานี แห่งตระกูลโกลิยะ ด้วยไม่อาจขัดความประสงค์ของโกลิยพราหมณ์ผู้เป็นบิดาและญาติผู้ใหญ่ได้ ทั้งสองไม่มีใจฝักใฝ่ในโลกิยวิสัย จึงเป็นสามีภรรยากันแต่เพียงในนาม มิได้ข้องเกี่ยวกันในทางกามคุณ ครั้งบิดามารดาของทั้งสองฝ่ายสิ้นชีวิตแล้ว ทรัพย์สมบัติของสองตระกูลก็ถูกรวมเข้าด้วยกันเป็นจำนวนมหาศาล ทั้งสองได้ยกทรัพย์สมบัติทั้งหลายให้ญาติ บริวาร และคนยากจน แล้วออกบวช สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ในพระคันธกุฎีในพระเวฬุวันวิหาร ทรงสดับเสียงแผ่นดินไหว ทรงทราบด้วยพระญาณแล้วทรงรำพึงว่า
ปฐพีไหวเพื่ออะไรหนอ ปิปผลิมาณพ และนางภัททกาปิลานี ละสมบัติประมาณไม่ได้ บวชอุทิศเรา เพราะกำลังแห่งคุณความดีของคนทั้งสอง การไหวแห่งปฐพีนี้ จึงเกิดในที่ที่คนทั้งสองนั้นพรากจากกัน แม้เราก็ควรทำการสงเคราะห์คนทั้งสองนี้
จึงเสด็จออกจากพระคันธกุฎี ทรงถือบาตรและจีวรเอง ไม่บอกใครๆ ในบรรดาพระมหาเถระ 80 องค์ ทรงทำการต้อนรับสิ้นหนทางสามคาวุธ ทรงนั่งขัดสมาธิอยู่ที่ควงไม้พหุปุตตนิโครธ ในระหว่างเมืองราชคฤห์กับเมืองนาลันทา ก็พระองค์ประทับนั่ง มิได้ทรงนั่งอย่างภิกษุผู้ถือบังสุกุลเป็นวัตรรูปใดรูปหนึ่ง ทรงถือเอาเพศของพระพุทธเจ้า แล้วประทับนั่งเปล่งพระพุทธรัศมีประมาณ 80 ศอก ขณะนั้นพระพุทธรัศมีมีขนาดเท่าร่มใบไม้ ล้อเกวียน และเรือนยอดเป็นต้น แผ่ชวัดเฉวียนไปรอบๆ กระทำให้เหมือนเวลาที่พระจันทร์พันดวง และพระอาทิตย์พันดวงขึ้นอยู่ฉะนั้น ได้ทำให้ทั่วทั้งป่านั้นมีแสงสว่างเป็นอันเดียวกัน ระหว่างป่าไพโรจน์ด้วยสิริแห่งพระมหาปุริสลักษณะ 32 ประการ เหมือนท้องฟ้าไพโรจน์ด้วยหมู่ดาวอันโชติช่วง และเหมือนน้ำไพโรจน์ด้วยกอบัวอันบานสะพรั่งฉะนั้น ตามปกติลำต้นนิโครธขาวใบเขียวผลสุกแดง แต่วันนั้นต้นนิโครธทั้งต้นได้มีสีเหมือนสีทองไปหมดทั้งต้น ท่านกัสสปะเห็นดังนั้นจึงคิดว่า
ผู้นี้จักเป็นพระศาสดาของเราทั้งหลาย เราบวชอุทิศพระศาสดาพระองค์นี้
จึงน้อมตัวลงเดินไป จำเดิมแต่ที่ที่ตนเห็นแล้ว ไหว้ในที่สามแห่ง แล้วกราบทูลว่า
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นศาสดาของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป็นสาวก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นศาสดาของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป็นสาวก
ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับท่านกัสสปะว่า
ดูกระกัสสปะ ถ้าเธอพึงทำความเคารพนับถือนี้แก่แผ่นดิน แผ่นดินแม้นั้นก็ไม่พึงอาจรองรับไว้ได้ ความเคารพนับถือ อันเธอผู้รู้ความที่พระตถาคตเป็นผู้มีคุณมากอย่างนี้กระทำแล้ว ย่อมไม่อาจทำแม้ขนของเราให้ไหว ดูกระกัสสปะ เธอจงนั่ง เราจะให้ทรัพย์มรดกแก่เธอ
ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ประทานอุปสมบทแก่พระกัสสปะนั้น ด้วยโอวาทสามข้อที่ชื่อว่า โอวาทปฏิคคหานูปสัมปทา ได้แก่อุปสัมปทาที่ทรงอนุญาตแก่พระมหากัสสปะเถระ ด้วยการรับโอวาทนี้ว่า
เพราะเหตุนั้นแหลกัสสปะ เธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจะเข้าไปตั้งความละอายและความเกรงไว้ในภิกษุ ทั้งที่เป็นผู้เฒ่า ทั้งที่เป็นผู้ใหม่ ทั้งที่เป็นผู้ปานกลางอย่างแรงกล้า เธอพึงศึกษาอย่างนี้แหละกัสสปะ เพราะเหตุนั้นแหละกัสสปะ เธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจักฟังธรรมอันใดอันหนึ่ง ซึ่งประกอบด้วยกุศล เราเงี่ยหูลงฟังธรรมนั้นทั้งหมด ทำในใจให้สำเร็จประโยชน์ รวบรวมไว้ทั้งหมดด้วยใจ เธอพึงศึกษาอย่างนี้แลกัสสปะ เพราะเหตุนั้นแลกัสสปะ เธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า ก็สติที่เป็นไปในกายของเรา ซึ่งประกอบด้วยความรำคาญ จักไม่ละเราเสีย เธอพึงศึกษาอย่างนี้แลกัสสปะ
ก็ครั้นประทานพระโอวาทให้แล้ว พระผู้มีพระภาคจึงเสด็จออกจากควงไม้พหุปุตตานิโครธ ทรงทำพระเถระให้เป็นปัจฉาสมณะแล้วทรงเดินทางไป พระสรีระของพระองค์งดงามด้วยมหาปุริสลักษณะ32ประการ ของพระมหากัสสปะประดับด้วยมหาปุริสลักษณะ7ประการ พระเถระนั้นติดตามรอยพระบาทของพระศาสดา เหมือนเอาเรือทองพ่วงไปฉะนั้น พระศาสดาเสด็จไปตามทางได้หน่อยหนึ่ง แล้วทรงแวะลงจากทาง ทรงแสดงพระอาการจะประทับนั่งที่โคนไม้แห่งหนึ่ง พระเถระรู้ว่า พระศาสดาประสงค์จะประทับนั่ง จึงลาดสังคติอันเป็นแผ่นผ้าเก่าของตน ทำให้เป็นสี่ชั้น พระศาสดาประทับนั่งบนสังฆาตินั้น เอาพระหัตถ์ลูบคลำผ้า พลางตรัสว่า
กัสสปะ สังฆาติอันเป็นแผ่นผ้าเก่าผืนนี้ของเธออ่อนนุ่ม
พระเถระนั้นรู้ว่า พระศาสดาตรัสความที่สังคติของเราอ่อนนุ่ม จักประสงค์จะทรงห่ม จึงกราบทูลว่า
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงทรงห่มผ้าสังฆาติเถิดพระพุทธเจ้าข้า
กัสสปะ เธอจักห่มอะไร
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เมื่อได้ผ้าสำหรับห่มของพระองค์จึงจักห่มพระพุทธเจ้าข้า
กัสสปะ ก็เธอจักอาจครองผ้าบังสุกุลอันเก่าเพราะการใช้สอยผืนนี้ได้หรือ เพราะว่า ในวันที่เราถือเอาผ้าบังสุกุลผืนนี้ มหาปฐพี ได้ไหวจนถึงน้ำรองแผ่นดิน ธรรมดาว่าจีวรเก่า อันเป็นเครื่องใช้สอยของพระพุทธเจ้าผืนนี้ บุคคลผู้มีคุณอันน้อยนิด ไม่อาจครองได้ จีวรนี้ อันภิกษุผู้ถือบังสุกุลเป็นวัตรมาแต่กำเนิด ผู้ฉลาดสามารถในการบำเพ็ญปฏิบัติเท่านั้นครอง จึงจะควร
เมื่อพระพุทธองค์ตรัสดังนี้แล้ว จึงทรงเปลี่ยนจีวรกับพระเถระ ครั้นทรงเปลี่ยนจีวรกันอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงห่มจีวรของพระเถระ พระเถระห่มจีวรของพระศาสดา ขณะนั้นมหาปฐพีนี้แม้จะไม่มีจิตใจ ก็หวั่นไหวจนถึงน้ำรองแผ่นดินเป็นที่สุด ประหนึ่งจะพูดว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ทรงทำสิ่งที่ทำได้ยาก ชื่อว่าจีวรที่ห่มของพระองค์เคยแลกเปลี่ยนกับสาวกไม่ได้มีแล้ว ข้าพระองค์ไม่อาจรองรับพระคุณของพระองค์ไว้ได้ ฝ่ายพระเถระมิได้ทำความถือตัวว่าเราได้จีวรเครื่องบริโภคใช้สอยของพระพุทธเจ้า บัดนี้เราจะทำอะไรให้ยิ่งขึ้น พระมหากัสสปะเถระจึงได้สมาทานธุดงคุณ13และถือมั่นอยู่3ประการคือ ถือบังสุกุลจีวรเป็นวัดหนึ่ง ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัดหนึ่ง และถือการอยู่ป่าเป็นวัดหนึ่ง พระกัสสปะเป็นเสขบุคคลเพียง7 วัน ในอรุณที่8ได้บรรลุอรหัตผล พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่ ซึ่งพระพุทธองค์ทรงสรรเสริญว่า ท่านพระมหากัสสปะเป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้ทรงธุดงค์ ลำดับนั้น พระศาสดาทรงสรรเสริญพระเถระนั้น โดยในมีอาทิอย่างนี้ว่า
ดูกราภิกษุทั้งหลาย กัสสปะเปรียบเสมอด้วยพระจันทร์เข้าไปยังตระกูลทั้งหลาย ไม่คะนองกาย ไม่คะนองจิต เป็นผู้ใหม่อยู่เป็นนิจไม่เย่อหยิ่งในตระกูลทั้งหลาย
ในกาลต่อมา เมื่อประทับนั่งในท่ามกลางหมู่พระอริยเจ้า ทรงตั้งพระเถระไว้ในตำแหน่งผู้เลิศแห่งภิกษุทั้งหลายผู้ทรงธุดงค์ และกล่าวสอนธุดงค์ว่า
ภิกษุทั้งหลาย กัสสปะนี้เป็นผู้เลิศแห่งภิกษุสาวกทั้งหลายของเรา ผู้ทรงธุดงค์และกล่าวสอนธุดงค์
ท่านพระมหากัสสปะอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตั้งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะอย่างนี้แล้ว ได้รับความเป็นพระมหาสาวกแล้ว ระลึกถึงบุพกรรมของตน เมื่อจะประกาศอปทานแห่งความประพฤติในชาติก่อน ด้วยความโสมนัส จึงกล่าวถึงผลแห่งการสร้างพุทธเจดีย์ไว้ดังนี้ มหากัสสปะเถราปทาน ว่าด้วยผลแห่งการสร้างพุทธเจดีย์
ในกาลเมื่อพระผู้มีพระภาคพระนามว่าปทุมุตตระเชษฐบุรุษของโลกผู้คงที่ ผู้เป็นนาถะของโลกนิพพานแล้ว ชนทั้งหลายทำการบูชาพระศาสดา หมู่ชนมีจิตร่าเริงเบิกบานบันเทิง เมื่อเขาเหล่านั้นเกิดความสังเวชปีติย่อมเกิดแก่เรา เราประชุมญาติและมิตรแล้วได้กล่าวคำนี้ว่า พระมหาวีระเจ้าปรินิพพานแล้ว เชิญเรามาทำการบูชากันเถิด พวกเขารับคำว่าสาธุแล้วทำความร่าเริงให้เกิดแก่เราอย่างยิ่งว่า พวกเราจักทำทานก่อสร้างบุญในพระพุทธเจ้า ผู้เป็นนาถะของโลก เราได้สร้างเจดีย์อันมีค่าทำอย่างเรียบร้อยสูง100 ศอก สร้างปราสาท150 ศอก สูงจรดท้องฟ้า ครั้นสร้างเจดีย์อันมีค่างดงามด้วยระเบียบอันดีไว้ที่นั้นแล้ว ได้ยังจิตของตนให้เลื่อมใส บูชาเจดีย์อันอุดม ปราสาทย่อมรุ่งเรือง ดังกองไฟโพลงอยู่ในอากาศเช่นพระยารังกำลังดอกบาน ย่อมสว่างจ้าทั่วสี่ทิศเหมือนสายฟ้าในอากาศ เรายังจิตให้เลื่อมใสในห้องพระบรมธาตุนั้น ก่อสร้างกุศลเป็นอันมาก ระลึกถึงกรรมเก่าแล้ว ได้เข้าถึงไตรทศ เราอยู่บนยานทิพย์อันเทียมด้วยม้าสินทบพันตัว วิมานของเราสูงตระหง่าน สูงสุด7 ชั้น กูตาคาร1,000สำเร็จด้วยทองคำล้วนย่อมรุ่งเรืองยังทิศทั้งปวงให้สว่างไสวด้วยเดชของตน ในการนั้น ศาลาหน้ามุกแม้เหล่าอื่นอันสำเร็จด้วยแก้วมณีมีอยู่ แม้ศาลาหน้ามุกเหล่านั้น ก็โชติช่วงด้วยรัศมีทั่วสี่ทิศโดยรอบกุตาคารอันบังเกิดขึ้นด้วยบุญกรรม อันบุญกรรมนิรมิตไว้เรียบร้อย สำเร็จด้วยแก้วมณีโชติช่วงทั่วทิศน้อยทิศใหญ่โดยรอบ โอภาสแห่งกูตาคารอันโชติช่วงอยู่เหล่านั้น เป็นสิ่งไพบูลย์ เราย่อมครอบงำเทวดาทั้งปวงได้ นี้เป็นผลแห่งบุญกรรม เราได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิครอบครองแผ่นดิน มีสมุทรสาครสี่เป็นขอบเขต ใน60,000 กัน ในภัทรกันนี้ เราได้เป็นเหมือนอย่างนั้น33 ครั้ง เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้มีกำลังมาก ยินดีในกรรมของตน สมบูรณ์ด้วยรัตนะ7 ประการ เป็นใหญ่ในทวีปทั้งสี่ ในครั้งนั้น ปราสาทของเราสว่างไสวดังสายฟ้า ด้านยาว24 โยชน์ด้านกว้าง12 โยชน์ พระนครชื่อรัมมกะ มีกำแพงและค่ายมั่นคง ด้านยาว500 โยชน์ด้านกว้าง250 โยชน์ คับคั่งด้วยหมู่ชน เหมือนเทพนครของชาวไตรทศ เข็ม25 เล่มเขาใส่ไว้ในกล่องเข็ม ย่อมกระทบกันและกัน เบียดเสียดกันเป็นนิจฉันใด แม้นครของเราก็ฉันนั้น เกลื่อนด้วยช้างม้าและรถ คับคั่งด้วยหมู่มนุษย์น่ารื่นรม เป็นนครอุดม เรากินและดื่มอยู่ในนครนั้น แล้วไปเกิดเป็นเทวดาอีกในภพที่สุด กุศลสมบัติได้มีแล้วแก่เรา เราสมภพในสกุลพราหมณ์สั่งสมรัตนะมาก ละเงินประมาณ80 โกฏเสียแล้วออกบวช คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์8และอภิญญา6เราทำให้แจ้งแล้ว พระพุทธศาสนาเราได้ทำเสร็จแล้ว
ทราบว่าท่านพระมหากัสสปะเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉะนี้แล จบมหากัสสปะเถราประทาน ส่วนนางภัททกาปิลานีนั้น หลังจากแยกทางกับพระมหากัสสปะแล้ว ได้เดินทางไปพำนักยังสำนักของปริพาชก ชื่อติตถิยาราม ใกล้กับเชตวันวิหารเป็นเวลา5 ปี เพราะขณะนั้นพระพุทธองค์ยังไม่ทรงอนุญาตให้สตรีบวช หลังจากพระนางมหาปชาบดีโคตมีอุปสมบทแล้ว นางภัททกาปิลานีจึงเข้ามาบวชในสำนักของภิกษุณี บำเพ็ญสมณธรรมไม่นานก็ได้บรรลุอรหัตผล พระพุทธองค์ทรงยกย่องพระภัททกาปิลานีเถรีว่าเป็นเลิศกว่าภิกษุณีทั้งปวง ในฐานะผู้มีบุพเพนิวาสานุสติญาณ เรื่องพระมหากัสสปะเถระ จบ
ข้าเชื่อว่านามของเจ้าต้องจับใจด้วย เหมือนกับใบหน้าผุดผ่องของเจ้า
ข้าชื่อว่าสิทธัตถะโคตมะ
อ๋อ คนที่ อ้างว่าพระเจ้าไม่มีจริงงั้นเหรอ
ข้าไม่ได้บอกว่า ไม่มีจริง และไม่ได้บอกว่าพระเจ้ามีจริง
เราจะคุยเรื่องนี้กันพรุ่งนี้เช้า ตอนนี้ดึกมากแล้ว คืนนี้พักในอาสมของข้าก่อน เชิญ
อาสมนี้ของใครกัน
อ๋อ อาสมนี้น่ะ เป็นของข้ากับลูกศิษย์ ข้าคืออุรุเวลากัสยป
ข้าเคยได้ยินชื่อท่าน ท่านคืออุรุเวลากัสยป ผู้ให้ที่พักพิงแก่มุนีในฤดูมรสุม
<laughs> คืนนี้นะ เจ้าพักในกระท่อมข้าก่อนเถอะ
นี่ขอรับ
ข้าจะพักผ่อน หลังจากที่ทำสมาธิ ถ้าท่านไม่ว่าอะไร ข้าขอพักที่กระท่อมนั้นได้ไหม
ท่านกูรู มีงูพิษเข้าไปอยู่ในกระท่อมนั้น มันยังไม่ออกมา ถ้าหากมันกัดท่านล่ะ
เจ้าวางใจเถิด ข้าจะพักที่นั่น
ท่านอาจารย์ท่านห้ามเขาสิ
ตอนนี้เขาไม่หยุดเลย เขาตัดสินใจแน่วแน่แล้ว
สหาย จงย้ายเข้าป่าไปเถิด ที่นี่ไม่ปลอดภัยสำหรับเจ้า ถึงเจ้าไม่ทำร้ายใครแต่คนจะทำร้ายเจ้าเพราะความหวาดกลัว ชีวิตเจ้ามีอันตรายที่นี่นะ
อ๋อเจ้ามาแล้วเหรอ วันนี้ตอนที่ข้ากำลังพูดกับลูกศิษย์ ข้าไม่เห็นเจ้าเลย
ข้าไม่ต้องการจะไปอยู่ที่นั่นนะ
ทำไมล่ะ
ตอนนั้นท่านกำลังเทศนาลูกศิษย์ และถ้า หากว่าข้ามีข้อสงสัย และถามออกไปต่อหน้าศิษย์ของท่าน ท่านอาจจะมีปัญหาได้นะ
ตอนนี้เราอยู่ตามลำพังแล้ว เราคงคุยกันได้ เชิญเจ้าเถอะ เจ้า พูดถึงบางอย่างเกี่ยวกับความทุกข์
ท่านเชื่อว่าความทุกข์นั่นคือความจริงไหม ท่านเชื่อว่ามีเหตุผลเบื้องหลังของความทุกข์ไหม
เชื่อ
ถ้ามีเหตุแห่งทุกข์ ความทุกข์จะยังคงอยู่ แต่ถ้าเหตุแห่งทุกข์หมดไปแล้วก็ความทุกข์ก็จะหมดไปด้วย เหมือนกับ ความมืดที่หายไปพร้อมแสงแดด
เจ้าไม่ได้พูดสิ่งที่คนอื่นเคยพูด เจ้าพูดผ่านประสบการณ์ที่เจ้าเจอมา เจ้าพูดถึงสิ่งที่เจ้าพบมา ไม่เกี่ยวกับศาสนา เจ้าบอกว่ามีหนทางสู่การไถ่บาป เจ้าปลุกสติปัญญา และทำสมาธิอย่างลึกซึ้ง เจ้าเข้าใจตัวเอง และเข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แต่ข้ามีคำถาม ทั้งศาสนาทั้งขนบธรรมเนียม และทั้งการบูชา มันไร้ประโยชน์งั้นหรือ
ถ้ามีคนที่ อยากข้ามไปอีกฟากของแม่น้ำ เขาจะต้องทำยังไง
ถ้าน้ำไม่ลึกเกินไป ก็เดินลุยไปได้ แต่หากน้ำลึก ก็ต้องพายเรือข้ามไป หรือว่า ว่ายน้ำข้ามไป
แล้วถ้าเขา ไม่อยากเดินไปล่ะ ถ้าเขาไม่พร้อมจะว่ายน้ำ ถ้าเขา ไม่พร้อมจะพายเรือ ถ้าเขา เอาแต่สวดขอพระเจ้า ให้อีกฟากของแม่น้ำ เข้ามาหาเขาเองล่ะ
เราจะเรียกเขาว่าคนโง่ โง่ที่สุด
มันก็เหมือนกับ ถ้าเขาควบคุมภาพมายาและความเขลาด้วยการใช้สติปัญญา เขาจะไม่พบความจริงอันสูงสุดและหนทางไถ่บาปอย่างนั้นหรือ ถ้าเขาทำพิธีบูชาถวายเครื่องเซ่นหรืออดอาหาร หรือทำพิธีอื่นๆ เขาก็ยังจะอยู่ที่ฝั่งเดิมต่อไป
ข้าอ่านคัมภีร์มามากมาย ฟังเทศนามาหลายครั้ง แต่ไม่มีใครอธิบายเรื่องความจริงของชีวิต ได้ง่ายดายเช่นที่เจ้าทำ ไม่มีใครอธิบายได้ เจ้าจะพามนุษย์ไปสู่ความรู้ที่ถูกต้องแล้ว เจ้าช่างมีเมตตา โอ้พุทธะ ได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิด
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि।
โอ้องค์พุทธะ ผู้กล้าแห่งยุค วันนี้เรามาขอพึ่งพาท่าน วันนี้เรามาขอพึ่งพาศาสนา วันนี้เรามาขอพึ่งพาคนกลุ่มนี้ ท่านจะพาเราให้รอด จากโลกที่ทนทุกข์ทรมานนี้ได้แน่นอน
เมื่อ 2,500 กว่าปีก่อน พุทธะทำให้โลกมีความสุข เรายังรู้สึกถึงพระองค์ และจะเป็นแบบนั้นไปจวบจนวาระสุดท้ายของโลก
सत्य कथा पुरुषार्थ कथा सुनो सुनो सिद्धार्थ कथा।
संसार में दुख का कारण क्या, संताप शोक का निवारण क्या। संसार में दुख का कारण क्या, संताप शोक का निवारण क्या। इस खोज में सब कुछ त्याग दिया, हर वैभव से वैराग लिया। वो सृष्टि से संयुक्त हुए, सिद्धार्थ से गौतम बुद्ध हुए।